เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องของบางอย่างก็เกิดจากกรรมเก่า
ค่ะ
แต่บางอย่างก็เกิดจากพฤติกรรม
อื
ที่เรา
ม
ทำร้ายตัวเอง เช่น คนใกล้ตัวแม่ แม้กระทั่งตัวแม่เอง ในช่วงหนึ่ง แม่เป็นคนที่เลือดกรุ๊ปโอ
ค่ะ
เราโอเคไปทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องกินนี่สำคัญมาก
ค่ะ <laughs>
เราแทบจะโอเคบ่อยมาก
เออ
มันก็เลยตามใจตัวเอง
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราชอบอ่ะ มันเป็นของที่ไม่ได้ให้ประโยชน์กับเรา
อืม ใช
มันเลยก่ลายเป็นทำร้ายร่างกายตัวเอง
ใช่
เพราะนั้นวันหนึ่งมีโอกาสได้ศึกษาข้อมูลใน YouTube
ค่ะ
อ่า
อา
เขาบอกว่าคนเลือกกรุ๊ปโอนั้น
ค่ะ
ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ เอ๊ะ ไอ้ที่กินไม่ได้ มันเราชอบทั้งนั้นเลย
เออ
แม่ก็ บอกเองเลยว่า จะโทษเรื่องกรรมก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่เรา เคย พอใจยินดีด้วยสัญญาเก่า จะบอกว่าเป็นเพราะกรรมดลใจให้เรายินดีพอใจในการที่ทำร้ายตัวเอง โดยเลือกทานอาหารที่ทำร้ายร่างกาย แม่เลยก้ำกึ่ง จะไม่กล้าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเรื่องของสัญญากฎแห่งกรรม
อืม
ดลใจเราให้พอใจยินดีในการทานสิ่งที่ทำร้ายร่างกายตัวเอง แต่มันเหมือนกับบุญส่งผลทำให้วันหนึ่งนึกอยากที่จะศึกษาข้อมูลว่า เอ๊ะ เราเลือดกรุ๊ปเนี้ย เพราะมีพรรคพวกเขาพูดถึงเปยขึ้นมา เราก็เลยคิดขึ้นมาเองว่า เอ๊ะ เขาดูดวงในเรื่องของกรุ๊ปนี้ นิสัยเป็นยังไง นิสัยอย่างนั้นเป็นไง ก็เกิดรู้สึกว่า เออ แล้วเราเลือดกรุ๊ปเนี้ย มัน มันเหมาะกับทานอาหารอะไร และไม่เหมาะกับการทานอาหารอะไรด้วยหรือเปล่า
อื
มันก็เลยจิ้มลงไป
ม
ก็ได้คำตอบ แม่ก็เลยถึงบางอ้อว่า อืม สงสัยวิบากกรรมมันจะเบาบาง ทำให้มือเราไปจิ้มเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
อืมทั้งๆที่คิดจะถามอย่างหนึ่ง แต่ดันไปจิ้มอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อา
เลยได้คำตอบ
ค่ะ
แล้วก็เลย อืม จะบอกว่าเป็น วิบากกรรม มันก็อาจจะมีผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราชอบแต่เราเลือกที่จะไม่ ทานมัน
อืม
ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นโทษ
ค่ะ
ก็พยายามเลี่ยง
ค่ะ
แต่ บางครั้ง อดใจไม่ไหว เพราะยังแพ้ใจตัวเอง
เออ
เรียกแพ้กิเลสตัวเอง ก็ขอสักน้อยนึง
<chuckles>